ยาเกิดพอดี ยืนอยู่สองคนแม่งกะนั่นเด้แม่ง มันฟังเสียงบ่ออกเลยว่าไผอยู่ไสแม่งเอ้ย
งึดมึงอะนะ
<laughs> ตัวโคตรโต
กูตีได้กูผีมันดรอปปืนไหมกูงงเลย
เหรอ แสดงว่าผีในเมืองแม่งดรอปของเฮ้ยคน
อืม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยมันแล่นหนีมันแล่นหนีมันแล่นหนีสองคนสองคนสองคน
พี่สองคน หลบก่อนหลบก่อน
ทนายบ่น่ะ บูแมน หาพี่เค อ้อมตึกอ้อมตึกมึงดูตรง นี้ไว้เด้อ
go let's go
เดี๋ยวกูอ้อมตึกเอง
นี่ไปข้างหน้ามันเลยนี่มันจะบ่เห็นเรา
ฮะ
มันจะไม่เห็นเราไปเลยนี่
แล่นอ้อมตึกเลยไหม
ไอ้เหี้ย
เอาแกงหน้ากากเอาเมียงข้างตัน <laughs> แล่นกลับ มันเห็นเรายังวะ
ยัง
แม่นตีทำไมมันเล็งปืนใส่เรา หาเนี่ยหาเนี่ย มึงแล่นไปใส่แล้วนี่
อยู่ข้างตึกแล้วเนี่ย
อ๋อ เย
วันดาววัน้ดาว
วันดาวอีกเอ้ยอีกคนนึง
ผู้ดาวเฮ้
โอ้เมียงลาดกู ฉี่ โอ้ยแม่งโดนยิงเกือบตาย
ไงล่ะทูดาว
ไปเสียงตีนผู้ใดวะ
จะยิงกูเด้อ <laughs> โอ้
Hello what's up เฮ้ย SVD
มึงเอา นี้ไปเนี่ย RPK ไป แม่ง90 นัดพุ่นน่ะ
โอ้ยเรากูใส่กอกัน
เฮ้ย โอ้โหกระสุน.50
โอ้ปืนเต็มเลยเอโดรวย เฮ้ยกูได้
กูได้แม่งบ่
<laughs> ซิกซิกซิกเฮ้ยโอ้ได้ การ
โอ้
มึงได้ปนของแด้หาเดี๋ยว
Let's go let's go ฮะ
เด็ดกูเดี๋ยวกูคุ้มอยู่นี่ให้
ทิ้งยังไว้ดีวะบ่ทิ้งหรอก กูเห็นไฟเลยเมื่อกี้เนี่ย
มันอยู่
เดี๋ยวลาดตระเวนไปละ เห็นแล้วเหรอ
อยู่ตรงไหน มันอยู่หมองไหน เสียงสกาเหรอ
ได้ยิน
แม่งเมื่อกี้กู
ยิงกูแล้วยิงกูแล้วยิงกูแล้ว
อิมบอทปะวะไอ้เหี้ยยิงปึ้งปึ้งปึ้งตายเลย
ไม่
บักอันนี้อีกแล้วบักโซฮะบักโซฮาร์ดคอร์ บักพี่แค่เอ็มวะ โอ้ยแม่งมันเล่นจนเป็นเติร์กเลยนะเว้ย
พี่
แม่งให้ตาย
เดี๋ยวดับฝันมันเอง
นี่อยู่ตรงศพกูมี M4 อยู่ ดักอยู่แถวนี้เหรอ เออ
คนไทยหรือเปล่า
ไม่รู้
มันชื่อว่าอะไร
อะไรโซฮาร์ดคอร์ที่อะไรทุกอย่าง บักยศเติร์กอะบักเดียวนะ
ยิงแม่นดีไป มึงเติร์กบอมึงเติร์กบอ
ตายบ่ตายบ่
ตาย
ตายแล้ว
เออ มึงชายไหม ทำไมมีแต่หลุมศพวะอย่างเนี้ย
เฮ้ยลูกเสลูกซ่อง
เฮ้ย
เอาไว้ชาร์จเอาไว้ชาร์จ ชาร์จเป็นซุปเปอร์เฮ้ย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 
เฮ้ยกูเห็นมึงแล้วไงไอ้สัตว์
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
อุ้ยโอ้
มันอยู่ไหน
โอ้ ไม่รู้
มันอยู่ไหน ฮะ กูมีมูกูยานด้วยกู
ไม่รู้
อ๋อมันอยู่นี่กูได้ยินเสียงเท้ามันแล้ว
โอ้ ไหน
นี่มันอยู่ตึกข้างๆเราเนี่ย
กูตาย double kill ไหมล่ะ โอ้โห มันมาลอยหลังเราว่ะเดี๋ยว
อ๋อเว้ย <laughs> เอ้าตอนทำไมกูได้ยินเสียงเท้าอยู่ตรงนี้วะ
ตึกข้างๆกูอะไรมันอยู่หลังเรา
อะ ทำไมกูได้ยินเสียงเท้ามันอยู่ตรงนี้วะ <laughs> เสียงเท้ามึงบ่เนี่ย
โอ้ มึงใส่หูฟังผิดแล้วมึงผิดข้างแล้ว แม่งได้ไฮไลท์เลยกู highlight fail ไอ้เหี้ย
ผมแม่งมีคนแจกเดซีด้วย
แม่ง เอ้ากูได้ยินเสียงมันอยู่ตรงนั้นจริงๆเด้ เอ้า แม่งเอ้ย
โอ้ fail เลย
จบ